อันนี้คือส่งซิกหรือปรึกษาโทรคุยกันไหมวันหลังอะ
คดีเลยมะ
อะไรนะ
อะไรนะ
คดีเลยมะคนนี้เลือกมึง
ไม่แบงค์มีกี่ทองแล้ว
ศูนย์
ศูนย์แล้วใช่ป่ะ
ศูนย์
เราอาจจะต้องแบบช่วยกันละ
โอเค เอ้ยผมไม่ได้เล่นกับพี่แล้ว เหมือนผมโดนเล็ง
ฮะ
ไม่ทุกคน
ทำไมซิกมาไม่ถึงเราวะ
1 2 3
เฮ้ยเอาไงดิโทษ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
High School
อยู่กับกีตาร์ High School ค่ะ
บาส High School ครับ
ยินดีสักครู่ครับน้องต้าอาจจะดูสดใสเป็นพิเศษนะเพราะว่าแขกรับเชิญเราเป็นหนุ่มหล่อสี่ท่านเลยนะครับก็ไปรู้จักกับเขากันดีกว่านะครับมีใครกันบ้างครับ
สวัสดีครับผมบีมฮูสกาย
คำผวนใช่ไหมเมื่อกี้ฮูสกาย
ใช่ครับสวัสดีครับอาร์ม
โอเค
ปู
ยังไม่เลิกคนต่อไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมเกมครับวิได้เกมครับ
ผมแบงค์ครับ ผมแบงค์ ผมแบงค์ครับ
อะไร
ผมแบงค์ครับ
แค่ยังไม่เริ่มตอนนี้รู้สึกเครียดแล้วนะ
รู้ไหมว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
เล่นเกมครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวเขาพิมพ์บอกมาน้องมาเล่นเกม
ตรงนี้เกมอะไรดีกว่า
เฮ้ยเกมนี้เป็นเกมยิงนี่
ถนัดไหมเกมยิง
โอ้ยผมเล่นทุกวันนะเล่นกับ นี่เลย4 คน
หนึ่งคำ
ว่า
หรอ
อ่ะเกมนี้เราจะเล่นอะไรครับน้องต้า
ก็เป็นเกมชื่อว่า Dead Last ค่ะเกมแห่งการสมคบคิดและหักหลัง ซึ่งจริงๆพวกเราอ่ะหักหลังกันไม่ค่อยจะเป็นค่ะน่าจะเป็นการสมคบคิดอย่างเดียวมากกว่าเนาะ
กำลังจะพูดเลยว่าอันแรกเนี่ยไม่ค่อยถนัดหรอกอันหลังในที่หนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกาแล้วไปเริ่มเล่นกันดีกว่าค่ะ
กติกาเกม Dead Last ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับการ์ดประจำตัวการ์ดโหวตและการ์ด ambush ของตัวเองคนละหนึ่งสีโดยในแต่ละรอบผู้เล่นทุกคนสามารถทำได้2อย่างคือจะใช้การ์ดโหวตกำจัดเพื่อนหรือใช้การ์ดป้องกันตัวเองซึ่งผู้เล่นสามารถแอบแอบปรึกษากันได้ด้วยนะว่าอยากโหวตใครออกถ้าใครโดนโหวตเยอะที่สุดจะต้องออกจากเกมส่วนถ้าใครโดนโหวตเยอะที่สุดแล้วสามารถป้องกันตัวเองไว้ได้สามารถเลือกฆ่าผู้เล่น1คนที่โหวตให้เราออกจากเกมไปได้และผู้เล่นที่โหวตเสียงข้างน้อยก็จะต้องตายในรอบนี้ด้วยแต่ถ้าใครป้องกันตัวเองแต่คนอื่นไม่ได้โหวตเราหรือโหวตให้แต่เป็นเสียงข้างน้อยก็ต้องตายออกจากเกมเหมือนกันจากนั้นเมื่อเหลือผู้เล่น2คนสุดท้ายจะมีการต่อสู้พิเศษเรียกว่ารอบ Final Showdown แต่ละคนจะได้การ์ดพิเศษ3แบบคือการ์ดแชร์การ์ด steal และ Grab One and Go ผู้เล่นต้องเลือกคนละ1ใบแล้วเปิดพร้อมกันรูปแบบที่1ถ้าเปิดเป็นการ์ดแชร์ทั้งคู่ให้แบ่งทองคำกันคนละ2ใบ 2 ถ้าเปิดเป็นการ์ดแชร์กับ steal ผู้เล่นที่ใช้การ์ด steal จะได้ทอง4ใบเพียงคนเดียว 3. ถ้าเปิดเป็นการ์ด steal ทั้งคู่ให้แจกทองคำกับผู้เล่นคนอื่นทุกคนที่ไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายคนละ1ใบ 4. ถ้าเปิดเป็นการ์ด Grab One and Go กับ Steal ผู้เล่นที่ใช้การ์ด Grab One จะได้รับทองคำ1ใบ ส่วนคนที่ใช้การ์ด Steal จะได้รับทองคำ3ใบ 5. ถ้าเปิดเป็นการ์ด Grab One and Go กับการ์ดแชร์ ผู้เล่นที่ใช้การ์ด Grab One and Go จะได้รับทองคำ1ใบ ส่วนคนที่ใช้การ์ดแชร์จะได้รับทองคำ3ใบ 6. ถ้าเปิดเป็นการ์ด Grab One and Go ทั้งคู่ ให้แบ่งทองคำกับผู้เล่นที่เข้ารอบสุดท้ายคนละ1ใบ สุดท้ายใครได้ 25 ทองคำก่อน จะเป็นผู้ชนะทันที
มาถึงเราไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ใช่ไหมโหวตเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเราโหวตเลยเราโหวตกันเลยค่ะ
ใช่ใช่
ไอ้แบงค์เริ่มยังไงนะเกมเนี้ย
ฮะ
เริ่มยังไง
เออแล้วไพ่พี่ไปไหนวะ
เลือกยังเลือกยัง
เลือกแล้วค่ะมาวางหนึ่งสองสามปึ๊บเฮ้ยเขาไปเตรียมกันตอนไหนอะ
มาหนึ่งสองสามปึ๊บ
เขารู้ได้ไงวะ
แอมบูชครับผมบอกเลยว่า
เสียงส่วนน้อยก็คือต้านนะคะตายไปก่อนจริงๆแล้วสีเทาพี่บัสจะต้องตายด้วยเนาะแต่ว่าพี่บัสใส่เกราะตัวเองได้ไงอะ
ตาตายไป
แน่นอน
เลือกยิงได้หนึ่งคนค่ะพี่บัส
รู้แค่ว่าสารมาไม่ถึงก็แปลกๆจริงเหรอ
พี่ยินบอกผมมาพี่ยินบอกผมมา พี่ยินเป็นคนบอกผมบอกพี่บัส
เกม
ผมไม่เกี่ยวครับพี่
ยินใช่ป่ะใช่ครับ
ยินพี่บัส
ตายซะเพียง
รู้แล้วใครคบไม่ได้
What?
หน้ากูชัดไปอ่ะเนี่ย
หน้าอย่างชัดเลย
เดี๋ยวจะเริ่มเข้าใจคำว่าสารส่งไม่ถึงอะเป็นยังไง
ขอดูด้วยดิขอดูด้วยดิไม่ขอบอกได้ไหมไม่บอกแล้วกัน
บอกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันโกงไม่เป็นไร
เฮ้ยแป้งนะ
อะไรอ่ะ
ขาดใบยังเหรอ
ผมไม่มีพี่ยิน
ฮะ
น่าจะอยู่ตรงนู้น
ให้ยืมให้ยืมให้ยืมมา
ไม่เป็นไรแต่ ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ไม่มีผลเพราะยังไงมึงเลือกกูไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่เพราะว่าเขาคว่ำไปแล้วไง
อ๋อเขาตายไปแล้วตายไปแล้ว
พี่ยินตายแล้วหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
เนี่ยที่จะบอกก็คือพี่ยินตายไปแล้วโหวตใคร
เอ้าผมหยิบผิดนี่วะ
เพราะฉะนั้นเสียงส่วนน้อยก็ตายไปก่อน
ผมตายเหรอ
ใช
เอ้าอันนี้ก็ตายอะดิ
่
เอาตายหมดเลยดิ
เปิดได้หมดเลยนะ
อันนี้ก็ตายเอ้าเหลือ
นี่ก็ตาย
พี่บัตออกแบ็คเหรอคะ
แค่พี่บาสกับผมปะ
นี่แบ็คเสียส่วนใหญ่ก็คือยิง
ยิงแบงค์ใช่
สองท่านนี้ตายเลยทั้งคู่อาร์มกับบีมตายครับ
เอาเหลือสองคนนี่
ใช่ครับ
เฮ้ย พันธมิตรกันนะเราต้องเก็บการ์ดเอาการ์ดแบบ
ได้เลย
แบ่งเงินเนาะ
ได้ครับพี่บาส
มา
จะเป็น final showdown นะคะ
จัดไปครับพี่บาส เราแชร์กันไหมพี่เราจะได้แบบ
แบ่งกันจริงๆหรือเปล่า
จริงๆครับจริงๆได้ครับ100%นี่การ์ดสีฟ้า
ไว้ใจได้
นี่เราสามารถดู
ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
ได้
การ์ดสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยสลับด้วยอ่ะ
เกมมั่นใจเหรอ
ผมมั่นใจ100%
ก็คือ
พี่ใหญ่เรา
ไม่มีดูได้
ใช่เพราะว่าพี่บัสเป็นผู้ใหญ่นี่นะครับผมเลยเชื่อ
ใช่
โอ้โหแล้วพูดอย่างนี้ด้วย
เปิดมาแดงนี่คือหงอกเต็มหัวเลยนะ
เปลี่ยนใบได้ป่าวะเนี่ย เชื่อใจเกม
ผมเชื่อใจพี่เหมือนกัน
หนึ่งสองสาม พี่บัตผู้ใหญ่จริง
เป็นไง เกม
และเกมออก steal ขโมยทองนะคะ
ผมขอโทษนะครับพี่ผมขออนุญาตเก็บไปสี่ก่อนนะครับพี่
แต่หัววันเลยนะ
เกมนี้คือสโลแกนอะไรนะ
สมคบคิดและหักหลัง
ก็บอกเลยไหมอันแรกไม่ค่อยถนัดหรอกอันสองอันที่หนึ่ง โอเคตาต่อไป
วางแล้วค่ะ
เออ สรุป
มันพูดอะไรของมันวะ
ตลกะ
ชัวร์
ตลกะ
อะไร
ตลกะ
อะไร
ตลกะ
อะไร
ตกลงใครเนี่ย
1 2 3
ปึ๊บ อันน่าเอาสีแดง3ใช่ป่ะ
ใครไม่ได้โหวตสีแดงตายก่อนเลยค่ะ
มันก็ซิปใครนี่
ซึ่งสีแดงก็จะต้องตายด้วยเนาะแต่ว่าเขาตายด้วยตัวเขาด้วยอยู่แล้ว
โอ้ไม่เป็นไรนะอาร์ม
เหลือกี่ท่านคะ
นี่ไง
4คนสู้กันต่อเลย
4คนเราแบ่งกันคนละทองไหม
ไม่ได้ค่ะมันต้อง 2คนสุดท้าย
ได้ไหม
ไม่คุยด้วยคนเนี้ย
อะ อะไร
เราตายแล้ว ยิน
เดี๋ยว
โอ้ยเนี่ย
ตกลง
นี่พี่ใจนี่ผมนะ
ไม่ใช่มือ
อุ้ยเป็นลางไม่ดีแล้ว
อ่ะเชื่อ
1 2 3
และเสียงส่วนน้อยคือ2ท่านนี้ตายไปค่ะ
ตายเพราะว่ายิงเราได้
เย้อาจารย์
เราต้องซีกันไม่ใช่หรอ
ส่งตอนไหน
ก็พี่ชี้
ก็ชี้นี่ไงสีน้ำเงิน เฮ้ยเขาได้เช่าชิงอีกแล้วว่ะ
บิม ไว้ใจได้ไหม
อาจารย์ไว้ใจได้ครับ
ไว้ใจได้เหมือนผมเลยพี่
ไม่ผมไว้ใจได้นอนอาจารย์ไว้ใจได้ไหมใช่ไหมเนี่ย
ไว้ใจได้ไว้ใจ
โอเค
ไว้ใจบิมนะ
ไว้ใจบิมอาจารย์ได้เลย
ไม่เอาแบบ
ไม่เอาไม่เอานะ1 2 3อ้าว
โอ้พี่เลือกผิดอัน
โอ้ยโทษ
ไม่ใช่
เอางี้เราก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
4 ใบค่ะ
ผมไม่ไหวแล้วเนาะ
เฮ้ยอย่า
พี่เอาผิดอันนะพี่แบ่งให้บิมสักอันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้เหรอโหถ้ามันได้นี่ให้ละ
โอ้โหเอ๊ะมีการเปลี่ยนที่นั่งไหมหรือว่าอะไรมีปะ
ใครได้ทองเยอะสุดชนะใช่ไหม
25 ทองถึง 25 คะแนนชนะครับ
แม่แบงค์มีกี่ทองแล้ว
ชีวิต
ศูนย์แล้วใช่ป่ะ
ศูนย์
เราอาจจะต้องแบบช่วยกันละ
โอเค เอ้ยผมไม่ได้เล่นกับพี่แล้ว เหมือนผมโดนเล็ง
ฮะ
ไม่ทุกคน
ทำไมซิกมาไม่ถึงเราอะ
1 2 3
เฮ้ยเอาไงดิโทษ
1 2 3อะไรวะถ้าไม่สะกิดเดี๋ยวกูชมพูอยู่ สีชมพูโดนเล็งเป้านะคะแล้วก็เสียงส่วนน้อย
ไปแล้วหรอ
อดเล่นแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย
ทำไมซิกเมื่อกี้มันมาไม่ถึงเรานะ
แต่เมื่อกี้มันถึงหมดเลย
ใช่เมื่อกี้คือถึงทุกคนเลย
เกมทำอย่างเงี้ย
แต่นึงนะเรามาด้วยกันนุ้ยไม่ส่งซิกให้ผมบ้างอะ
เดี๋ยวเก็บการ์ดขึ้นอ๋อนั่นวางแล้วเหรอคะ
มา
เออมองกู อ๋อ
อันนี้คือเขาทำอะไรเขาปรึกษากันเหรอ
นี่
โอ้โหเอ้ยเป็นอะไรเครียดๆปะเนี่ย
ไม่ใช่
ลงละ
1 2 3
ปึ๊บ เบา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 ชูก้า
พี่ยินโดนยิงนะคะแล้วก็อาร์มเป็นเสียงส่วนน้อย
เอ๊ะเหลือ3
เหลือ3คนสุดท้าย
เอ้ยทำไมเข้ารอบชิงตลอดเลยอะ
ว่าเรา3คนอ่ะปกติคือไม่ชอบหักหลังใคร
เอ้ยแต่การหักหลังนี่ก็เหมือนมือขวานะ
ทำไมอ่ะ
ถนัดแต่ไม่ชอบทำ
ไม่คืออะไร
พูดไปก่อนเท่ดี
เชื่อป่ะ
ว่า
รอบเนี้ยกูละ
มีพี่บัสบีมและเกมโหวตค่ะ
อย่า
ไป เอ้ย
ลางไม่ดี
ลางไม่ดีอีกแล้ว
หนึ่งสอง
สามปึ๊บ
แบบนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เสียงส่วนใหญ่
โหวตอันนี้อันนี้ตาย อันนี้โหวตอันนี้อันนี้เลือกยิงได้บีมก็ต้องเหลือเกมคนสุดท้ายบีมยิงเกม
โอ้แล้วบีมก็ได้
บีมรอดคนเดียวค่ะ ในเหตุการณ์นี้
ผมนึกว่าพี่จะหาผม
เอ้าแล้วทำไมซิกมาทำไมอ่ะ
เขาเรียกว่าไอ้นี่พี่เป๊กวงซิล
อะไร
ทำไม
ร้อนตัวร้อนตัว
แต่ว่าทำถูกแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนยิงบีมจริง
ก็คือบีมเหลือคนเดียวถูกไหม
คือมันก็คือว่าพี่ยิงบีมใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วบีมก็หลบได้
ใช่
บีมก็เลยยิงได้หนึ่งคน ซึ่งบีมก็เลยยิงเกม
ครับ
ใช่ไหมแล้วเกม
ยิงพี่
ยิงพี่อีกตายหมดใช่ไหมสรุปพี่รอด
ไม่ใช่
ไปนะไปนะเหมือนเล่นไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไรครั้งนี้ก็ให้บีมไงให้บีมสีทองไง
สี่
จริงๆ4ใบถ้ามันเหลือคนเดียวแบบนี้กติกาพิเศษครับก็คือจะแจกให้ทุกคน
ไม่ใช่ค่ะ
หนึ่งคำว่าเหรอ
เอาไปสีทอง
อัปเดตตอนนี้ก็จะเป็นพี่บัตมี
สี่ทองครับผม
บีมมี4แล้วก็เกมมี4นะคะพวกเรา
0
ใช่
โอเคมา
โอเคโอเคโอเคเอ้ย ถ้าไม่หันมาทางกูอีกแล้วเมื่อกี้
ไม่โอ้โหผมไม่ทำหรอก
กูหันไม่ทันด้วยมันกูเก็บข้อมูลไม่ทัน
เฮ้ยทำไมมีใบเดียวหมดเลยวะ
ไม่ใช่คนละด้าน
คนละด้านโอ้ยหนึ่งสองสาม
ปุ๊บเสียงส่วนมากก็คือบลูนะคะเพราะฉะนั้นบลูปลิว
ไปส่งที่ตอนไหนอ่ะ
ใครไม่ได้เลือกบลูนะคะหงายไปเลยค่ะชีวิต
นี่ตายโบ๊ะนะ
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยผมได้เล่นแล้วผมได้เล่นแล้วพี่ต้าขอบคุณมากขอบคุณมากผมได้เล่นแล้ว
มาแชร์กัน3ได้ไหม
ไม่ได้
สามอะไรสี่มึงไม่นับพี่ไม่ตาย
มึงเลือกกี่โมงเนี่ย
อันนี้คือเขาปรึกษากันด้วยนะ
หยิบสีชมพูมาวางปะ
อันนี้คือส่งซิกหรือปรึกษาโทรคุยกันไหมวันหลังอะ
ไม่ถูกนี่หยิบกันเลย
คดีเลย
อะไรนะ
อะไรนะ
คดีเลยมึงคนนี้เลือกมึง
อันนี้เอ้า
เขาไม่ตีกันด้วย
โอเคหนึ่งสองสามไปเลย
ร้อนตัวไปเลย
ร้อนตัวดีทำไมบอกให้ไปด้วยกันไม่งั้นเราไปกันสองคนนะเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็คือแอมบูธไม่มีค่าปุ๊บเสียงส่วนมากคือสีเทากับสีฟ้าไอ้น้ำตาลเพราะฉะนั้นเทาตายน้ำตาลตาย
แต่น้ำตาลแอมบูธ
ถ้าเหตุการณ์นี้แบงเลือกกับต้านะเขาจะตายและเราจะได้พี่มันไม่เป็นพี่ยิงอย่างนี้เหรอคะเหลือพี่คนเดียวค่ะเหตุการณ์นี้
แล้วผมก็เก็บ4ใบไปด้วย
โอ้ย
แล้วทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้วะ
ไม่เล่นแล้วขี้โกงอ่ะ
ทุกคนฟื้นโอเค
มาเราใช้ใจกันนะ
ปกติเลือกสีอะไรกัน
สีเขียว
ใช่เหรอ
อ้าวอ้าวแล้วไม่บอกผมนะ
บอกแล้ว
ยัง
ซิกแรกเลย
ทำไมตอนนี้เหมือนว่าเราไม่มีสัญญาณอะไรเลยอ่ะ
โอ้ย
พูดสันดังเลย
เกย์แปลว่าอะไรวะเกย์
เกย์แปลว่าไม่ใช่ผู้ชายไง
เขาพูดว่า green
green ใช่ไหมอ๋อ green ไม่ใช่ grey เนาะสบายใจขึ้นเยอะเลย
ไม่แล้วกูลงอะไรกูจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย green เหรอเอาผม ambush นะ
เกมเลือกอะไรอ่ะ
สีพี่เหมือนเดิมแค้นนะรอบไปแล้วได้คนเดียว
ได้งั้น ambush แม่งเลย
อ๋อได้แล้วแต่เลย
มาค่ะ
ไม่เลือกอันนี้เลือก
หนึ่งสองสาม
เอกฉันท์
เฮ้ยมันเกย์จริงๆเมื่อกี้บอกเกย์มากินอะไรเล่าเกย์
แล้วตัวเองก็ไม่ได้เลือก green ด้วยนะ
เข้าใจว่าพี่บัตรรู้แน่ๆ ambush แน่
แสดงว่ามึงเนียน
ธรรมดา
ใช่เขาจำไม่ได้มึงหลบมึงหลบมึงหลบ
ไม่ใช่ แสดงว่าพูดอะไรเขาไม่เชื่อแล้วนะ
ๆเป็นตาแรกที่เราตัดแค่หนึ่งคนเพราะเสียงเป็นเอกฉันท์ทั่วโต๊ะ
แต่มันจะมีคนหนึ่งคนที่ยังไม่เคยโดนโหวตแล้วตายเลยนะ
อะไรนะอีกรอบนึง
เขานิ่งเขาไม่ได้เป็นอย่าไปหยิกคอมันเขียวหมดแล้วนะ
มาโอเคหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ
รู้แล้วว่าใคร
แสดงว่าเมื่อกี้กูไม่ได้รับ <laughs> ไม่ได้รับซิกกูไม่ได้รับซิกนะเมื่อกี้
ลองคิดดีๆ เกมลองคิดดี
เฮ้ย
ๆพวกกูเปลี่ยนแล้ว
ห้ามเปลี่ยนไอ้บีมห้ามเปลี่ยนหนึ่งสองสาม
โอ้โห
เหตุการณ์นี้นะคะ สีชมพูชนะค่ะ เพราะฉะนั้นใครไม่เลือกชมพูตายหมดเลย อันนี้ตายอันนี้ตาย แล้วก็เลือกพิงก็คือบีมกับแบงค์ใช่ไหมคะ ทุกคนกอย้อนกลับไปนะคะ
ไม่ใช่
มึง
บีมเปลี่ยนไป ตอนแรกบีมจะเลือกพี่ยีน
เนี่ย
ก็ไม่เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นไปจ้ะตายซะ
โดนสักที
เอามาตั
แล้วเนี่ยคือร้อนตัวเพราะเห็นแล้วแม่ง
เขาพูดเบาเบาเบา
ลองคิดดีๆ เกมลองคิดดี
แบงค์ลงไปรอบสุดท้ายกันพันธมิตรกันได้ไหม
ได้อยู่แล้ว คือเรายังไม่ได้ทองกันเลย
อ่ะ
เดี๋ยวอัปเดตคะแนนก่อนนะ ก็ผมก็มี4ใบเนาะใช่ไหม
มี4ครับ
ยีนมี4นี่มี4มี4แล้วเดี๋ยว2คนนี้ก็จะมี4
เอาดีๆพี่ต้า
วางแล้วเนี่ยฟ้า มันดูไม่ได้แต่ว่าฟ้าจริงๆเมื่อกี้หยิบให้ดูแล้วก็วางเลย
ไอ้แบงค์มึงเชื่อกู
เชื่อ
แดง
ก็ได้วะ
ไม่แดง
แบงค์
แดง
ไม่พากันมาถึงจุดสุดท้ายเราหันไปสกินแบงค์กี่ตาแล้ว
จริงผม
มันยังไม่เคยมีฟ้าเกิดขึ้นเรามาเป็นคู่แรกที่ทำให้เขาเห็นว่าเพื่อนไทยมีจริง
นี่คือคู่แรกที่ทำให้เราเห็นการสมคบคิดกันนะ
ใช่
หนึ่ง
ถ้ามันเป็นฟ้า
สองสามไป เชื่อพี่ยิ่งแดกว่าจริงๆ
ๆ โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยสัจจะมันไม่มีในหมู่โจร
ผมไปก่อนนะพี่
รับไปเลย4ใบ
โจร
เท่ากับตอนนี้จะเหลือน้องต้ากับน้องอาร์มนะครับ ที่ยังไม่ได้ทองเลยแม้แต่ใบเดียว
มึงไม่เชื่อกูบ้างดิ
ตอนนี้เดี๋ยวกูเชื่อมึงเลยแบบสุดใจ ทุกคนเชื่ออาร์มนะตาเนี้ย
โอเค
ได้
เชื่ออาร์มเชื่ออาร์มได้ตานี้เชื่ออาร์มนะ
ใช่ใช่เฮ้ย
อย่า
ทำไมซิกมันไม่เคยมาทางนี้เลยอ่ะ
พี่
โอเค
เฮ้ยแบงค์คือมันไม่ถึงกูอะดิ
โอเคเปิดนะ
แป๊บนึง
1 2 3
พี่ฉลาดว่ะสีเขียวชนะค่ะสีเขียวมี3คะแนน
เอาพี่บาสแล้วพี่ยีนทิ้งเราอะดิ
ไม่เห็นได้ซิกเลย
กูบอกว่าทุกคนเชื่ออาร์มนะตอนนี้ทุกคนเชื่ออาร์มนะตอนเนี้ย
ได้
เชื่ออาร์มเชื่ออาร์ม
นะ
ปุ้งปุ้งปุ้ง
เกมตอนแรกๆอ่ะไม่เป็นอย่างนี้นะ
เริ่มไปเริ่มไปแล้ว
สุขเลย
มีความสุขสุดๆอันนี้คืออะไรนะ
ตายแล้ว
อ้าวทำไมบีมตายอ่ะ
ทุกคนโหวตบีมไงโหวตบีมแล้วบีมก็โหวตผิดสีด้วย
โอ้โหกับพริบตาสองที
1 2 3เฮียนี่ก็พี่นะนี่ก็เพื่อนนี่ค่ะ
นี่เกือบไปนะ
ใช่เกือบแล้ว
เกือบเติมไม้โทแล้วเมื่อกี้
เฮีย
โอเคพี่ตาตาย
ครั้งแรกดีกว่าพี่มา
โอ้ เมื่อกี้ก็พูดแบบนี้
ไม่แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ได้อีกสีนี่พี่ชนะเลยนะ
อีกสีพี่ชนะ
เพราะว่า
ก็มีสีแล้วไงถ้าเป็น6เนี่ยพี่ชนะเลยนะ
อย่างนั้นตานี้ก็ต้องห้ามแชร์กันหน่อยดิก็แสดงว่าต้องลงแดงทั้งคู่ตาเนี้ย
เราก็ไป6ทั้งคู่ไงแบ่งคนละ2ไงใช่ไหมเราก็จะเป็น6เราก็จะได้ชนะกัน2คน
ตั้งแต่กูเล่นมากูไม่เคยเชื่อเขาเลยเวลาเขาพูดอะไรอะ
ทำไมความน่าเชื่อถือไม่มีเลยตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ
อ้าวผมเชื่อผู้ใหญ่แล้วกันผู้ใหญ่เขาอายุเยอะแล้วไง
ฮะพี่มันโดนหลอกล่ะ
ผมเด็กเอาผมเชื่อผู้ใหญ่แล้วกันผมเดินตามพี่แล้วกัน
เราจะได้รู้ว่าพี่เชื่อได้ไหม
โอเค
1 2 3
จะบอกนะ
เฮ้ยแบงค์ชนะแล้วปะเนี่ย
ไอ้แบงค์ชนะเลยป่ะหยิบสิ
ขอดูในนี้ก่อน
นะ
คะแนนเก่าก่อน
2 3
5 2 ชนะแล้ว
โทษนะแป๊บนึงคือเมื่อกี้แบงค์มันทำท่าจะหยิบสีฟ้าขึ้นมาแล้วก็เลยเห็นก็เลยหันบอกพี่ยินว่าฟ้าจริง
อ๋อส่งซิเขาให้เล่นกันตอนยิงไม่ได้ในตอนแก๊ปแอนโก
แล้วพอจะหยิบจริงหยิบแดงลงไป
แล้วเอาเห็นเอาอยู่เอา
ลองนับถึง25ไหม
โอ้ยเกิน
4
18
8
23 28
ไม่เขาเล่นกันถึง50เกมเนี้ย
โอ้โหเฮ้ยร้อนเหรอ
ร้อนร้อนร้อนเปิดแอร์ให้หน่อยได้ไหม
ต้องเป็นน้องกูเหมือนเดิมมั้ยเนี่ย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้คนที่ชนะคือคนที่ไม่ได้อะไรเลยครับยินดีด้วยฮะ ปรบมือ
ครับ
มีหนูอีกคนนึง
เป็นคนดี
ไม่ที่หลังไม่เป็นไรที่หลังไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องชวนกูมา
นี่ขนาดไม่มีคะแนนยังไม่มีใครปรบมือให้ด้วยนะเนี่ย
เอารอใต้ยังไม่มีคะแนนเลยเหรอ
ไม่มียังอีกยังไม่สนใจกูอีก ตอนนี้ช่วยคัดหนูออกอะค่ะแบบเอาสีเทาก็ได้หรือว่าเอาหนูออกไปตรงนี้เลยตัดขอบออกไปเลย
แล้วเขาทำจริงด้วย
มาลองรวมคะแนนกันหน่อยดีกว่าครับว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง
ไล่จากทางนี้แล้วกันนะ
ของผมมี3 3 4 5รวม15คะแนนครับ
แล้วของผมก็คือ3 4 12ครับผม
ค่ะ
3 3ไปในใจชื่อ
16
บีมจะเป็น4 5 3 3
15
ไม่อันเนี้ยนับอะไรก่อน
คือผมอะผมว่านั่งคิดเลขอยู่ในใจอะนี่3 2 4 3 4
ของผมมี18ครับ
ของแบงค์จะเป็น0คะแนน
3 3
เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ชนะได้แก่ใครครับ
ได้แก่พี่
ใช่เหรอ
ทวงหน่อยทวงหน่อย
ผมแบบ3 3พี่
3 3หมายถึงอายุ
เลขที่ผมชนะพี่เนี่ย
โอ้และผู้ชนะก็ แบงค์นะคะ
ถามความรู้สึกแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านหน่อยครับ วันนี้สนุกไหมเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่มานี่นะ
เป็นไง
คำเดียวเลย
ว่า
ง่วงง่วง สนุกมากครับสนุกมาก
สนุกครับ
สนุกสนุกครับสนุกครับ
อะไรนะหนูครับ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 
หิวข้าวเหรอ
สนุก
สนุกรู้สึกยังไง
สนุกครับ
สนุกตอนไหน
สนุก
ไม่เห็นมึงสนุกเลย
เราสามารถบอกว่าไม่สนุกได้นะ
โอเคสนุกครับ
ในฐานะที่เราเป็นแขกรับเชิญน่ะ
กูตากูก่อนตากูก่อนอ๋อสนุกครับสนุกครับ
แค่เนี้ยนะ
พอแล้ว
ไม่สนุกสนุกที่เขาไปแบบเล่น
สนุกสนุกโอ้ยในฐานะที่เราเป็นแขกรับเชิญเนี่ยถามพิธีกรสนุกไหม
แล้วผู้ชนะของเราล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ของผมอ่ะอันนี้เล่าโอ้โหนานนะนานนะมีเวลาพอปะล่ะ
มีเวลาฟัง
เฮ้ย
มี
แต่ลืมไปเลย
อะไร
ที่แบงค์มาที่เนี่ยมายังไงนะ
อ๋อก็มารถเบนซ์อะไรอ่ะไม่ใช่ผมจะบอกว่าผมมาโดนหักหลังมาเยอะ
แล้วเวลาไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวจังหวัดไหนบ้างนะ
โอ้ก็มีอยุธยาราชอุทัยธานีชัยนาทอะไรอ่ะ จะเล่าให้ฟังก็คือตอนนั้นผมโดนหักหลังมาเยอะ
นี่มันคือมัน ขอโทษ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 
ผมโดนหักหลังมาเยอะไงผมก็เลยบอกเอ้ยอยากแบบเป็นคนหักหลังเขาบ้างอะไรเงี้ย
อยากกินข้าวผัด
ไปคุยกันที่บ้าน โอเคเยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณมากเลย
ให้เขาได้พูดก่อน
ขออีกทีขออีกที
ไม่ผมว่าโดนหักหลังมาเยอะ
ก็
ฝากรายการหน่อยแล้วกันนะมา
กูชื่อใครใจไม่ได้แล้ว
ขออีกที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 โอเค
ผู้ชนะพูด
สุดท้ายสุดท้าย
อ่ะสุดท้าย
ครับสนุกมากครับ
โอเคมาเราขอบคุณพร้อมกันหน่อยขอบคุณกล้องพร้อมกันนะ1 2 3ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเล่นเกมนี้นะครับทุกคนเกมนี้สนุกมากนะครับอย่าลืมติดตามพวกผมได้นะที่ เกมนี้นะครับขอบคุณครับเย้ปรบมือ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันกับ High School ค่ะ ให้ได้ฝากช่องทางติดตามด้วยตัวเองเป็นอะไรทำอะไรกันอยู่present ตัวเองหน่อย
ครับผมแบงค์นะครับไลฟ์อยู่ใน TikTok ครับ BANKTNKK ครับสามารถไปดูกันได้นะครับ4 ทุ่มถึงตี 2ครับ
ไลฟ์ TikTok เหมือนกันครับประมาณ5 ทุ่มถึงตี 2ครับผม
ชื่ออะไรบอกเขาไป
WITH ครับ .IGAMES ครับ
ผมก็เป็น VJ TikTok นะครับแต่นอกจากเป็นVJ ไงก็เล่นหุ้นครับ
หุ้นดูกงดูกราฟเทรดอะไรอย่างเงี้ยหรอ
หุ่นยนต์ เป็น VJ TikTok ครับก็เป็น trader ด้วยครับใช่
แล้วฝากช่อง VJ หน่อยค่ะ
ช่อง VJ ครับชื่อ Arm Lucky ครับแต่ก็ช่องเทรดครับชื่อ Arm Trader ร้องเพลงครับ
ชื่อบีมนะครับก็ไลฟ์ใน TikTok เหมือนกันครับเหมือนเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่อง TikTok คือ BEEMKANTHORN นะครับบีมกันทรไปกดติดตามได้ส่วนมากคือจะไลฟ์ร้องเพลงนะครับใช่ไลฟ์ร้องเพลงแล้วก็แบบเล่น PK กับเพื่อนๆสนุกสนานครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็มีช่อง VJ เหมือนกันนะคะ taki.as ค่ะ
ไม่ไลฟ์กี่โมง
เดือนละครั้งค่ะ จริงๆทั้ง4ท่านร้องเพลงเพราะหมดเลยให้เขาโชว์แบบคนละท่อนแต่ว่าเป็นเพลงเดียวกันแล้วต่อเพลงให้หน่อย
คนละคำ
คนละคำเลยคนละท่อน
มึงเริ่มเลยเพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้มึงเริ่ม
ช้าง
ช้าง
น้อย ไอ้ยังไม่ร้องกันเหรอ
ช้าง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 
ช้างช้างโด
ลืมเอาขออีกทีครับขออีกทีครับ
ต่อให้ฉันมันจะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจก็ยังฝันไกลและยังเอ้ยไปตบมือที่อื่น ไปตบมือที่อื่นโอเคขอบคุณครับ
ขอจริงๆทางนี้เลยค่ะ
แค่คืนนี้เต้นรำกับฉันก่อน อย่าเพิ่งรีบเข้านอนช่วยรอเวลาให้นานกว่านี้หน่อย ไปตบมือดิ
จังหวะคือค่อมกันหมด
ครับผมร้องเพลงไม่เป็นนะครับก็มึงเลยแล้วกัน
แล้วอย่างนี้ถ้าเวลาคนเข้าไปในห้องเราเราจะทำอะไร
มีจุดขายยังไง
อ๋อมีจุดขายยังไงนะครับก็สบายเลยครับเข้าห้องมาไม่ต้องทำอะไรเลยครับนั่งดูผมเหมือนดูแพนด้านั่งเพลินผมนั่งเพลิน
ใช่เพราะว่างานอดิเรกเขาแพ้ไม้ไผ่ ครับ
กับคนสุดท้าย
อยากให้เธอลองรัก เหมือนครั้งแรกที่เราเคยรักฉัน ปาปาปาขอบคุณครับ
ค่ะถ้าใครชื่นชอบพีก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับกีตาร์ High School ค่ะ
บาส High School ครับยินดีสกูครับ
และพวก
ครับ
เชิญ
พวกเรา High School เย้